มอบความคิดของท่านเล็กๆน้อยๆให้กับผู้เข้าร่วมประชุมในวันนี้ ในประเด็นที่สำคัญนะครับของตัวร่าง
ครั้งนี้นับเป็นครั้งที่ ห้า ในการจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นนะครับ สำหรับการประชุมในวันนี้เป็นการต่อไปขอเรียนเชิญครับ
ครับท่านผอกองแผน ท่านผอสำนักกองนะครับที่เป็นตัวแทนมาแล้วก็ ตัวแทนเครือข่ายแล้วก็อาสาสมัครพิทักษ์ทะเลแล้วก็หน่วยทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกท่านครับกระทรวงวันนี้ก็เป็นกฎหมายหลายๆตัวมันมี ความซ้อนอยู่ในในกรอบภารกิจ หลักๆไม่ว่าจะในเรื่องของในเรื่องของกรมเจ้าท่ากรมที่ดิน กรมประมงนะครับแล้วก็อีกหลายๆหน่วยงานนะครับ สำนักนโยบายและแผนข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะเพิ่มเติมมา กรมพร้อมน้อมรับ เพื่อที่จะมาปรับเพื่อที่จะมากำหนดกรอบให้มันสอดคล้องกับข้อ
ท่านครับขออนุญาตมองกล้องนี้ครับ กล้องครับ ทางทะเลของไทย รวมร้อยดวงใจเป็นหนึ่งเดี
รวมไปถึงให้ความสำคัญกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับ ที่ท่านได้นำเรียนนะครับว่า ประเด็นไหนเพิ่มเติมได้นะครับ
สามระดับนะครับ ถ้าเป็น ภาษาผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ โดยเฉพาะท่าน ผู้ทรงชาติและท่านผู้แทนจากส่วนงานนะครับรับฟังความเห็นจากพี่น้องนะที่ทำงานด้านทะเลและชายฝั่ง